สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้เรามาอยู่หน้างานที่สายโทนหนึ่งครับ โอ้ด้านล่างครับเจาะไปเจอดินสมองครับ ตายแล้ว อย่างนี้จะไปเคลียร์ยังไงเนาะดินอย่างนี้อันตรายมากเลยครับ เป็นดินทรายครับเนาะ ดินทรายดินสมองครับ โอ้ยสภาพดินนี่ถือว่า สุดๆเลยครับ หน้างานพวกเราเนี่ยถือว่าสุดจัดเลยครับเนาะ โหด หินสุดๆเลยครับ บางที่เจอหินบางที่เจอ ดินเหนียวบางที่เจอดินดาน บางที่เจอดินสมองครับ ในพื้นที่เดียวกันเนาะ ในบ่อเดียวกันถือว่า สุดยอดครับ จะวางแผนกันยังไงครับเนี่ย ครับพรุ่งนี้เราจะมีรถดำมาเสริมทัพเลยครับ สี่ห้าคันเนาะ ก็จะวิ่งทั้งสองถ้าฝนไม่ตกครับเนาะ เพราะว่า พยากรณ์อากาศว่าพายุจะมาเนาะเราก็เลย กลัวๆอยู่ครับว่าจะเป็นยังไง อันนี้ขนดินทรายขึ้นไปครับ โอ้โหเจาะไม่เจอดินเหนียวเลยครับ อืมเนาะ ถือว่า งานนี้ไม่หมูเลยครับเนาะ อ๋อ เต็มกองเลยครับอาจารย์เลิศ พรุ่งนี้ถ้ารถดำมาอีกคันหนึ่งรถ ขุดคูโบต้ารถไถมาครับจะช่วยกันขึ้นทั้งสองข้างครับเนาะ เพื่อจะให้เร็วขึ้นกว่านี้ครับ ในช่วงเวลานี้ฝนไม่ตกเนาะบรรยากาศยัง เป็นไปได้ก็จะ สู้ครับเนาะ สู้เอาให้ได้ เอาให้ได้เยอะที่สุดครับ อืม วันนี้เรามีโอกาสมาได้มาหา ทีมงานหน่วยที่หนึ่งของเรา ไม่ได้มาสองวันแล้วครับ เพิ่งได้มาเยี่ยมวันนี้ หน้างานหน่วยที่หนึ่งของเราก็จะเสร็จวันนี้แหละครับโอ้ยหน่วยที่สองครับ ต้องมารวมทีมกันอยู่เนี่ยครับ รถดำประมาณสิบคันครับผมพรุ่งนี้เจอกัน ว่าจะมาครบหรือเปล่าเนาะ โอ้แต่ จะเจาะดูถึงดินเหนียวไหม เพราะว่าเอาออกไปเยอะครับค่อยเกลี่ยดินตัวนั้นออกมาเนาะ ลองดูครับว่าจะเจอหรือเปล่าครับดินเหนียว อือ วันนี้วิ่งอยู่สามคันครับ เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี รับหน้าที่ตักครับ เป็นทรายล้วนๆนะครับตรงนี้เนาะดินทรายเลยแหละครับ ตักง่ายมากครับนะนุ่มมากเลยนะตักง่ายตักสบายมากเลย แต่ปัญหานี่แหละครับเนาะ ว่าจะ ถ้าตักไม่ถึงดินข้างล่างนี่เราไม่สามารถที่จะอ่าเขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะลงไปเอาได้ครับเนาะต้องจ้วงให้ถึงเลยครับเนาะเอาให้ถึงจ้วงให้ถึงเลย งั้นมีผลกับพวกเราแน่นอนกับการทำงานครั้งนี้ครับ ถ้าไม่ถึงระดับนี้คือว่ายากเลยนะครับ อ่ะ คันนี้ครับรถแรงๆมาดูว่าเราจะใส่กี่ตักกันครับ กับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับรับหน้าที่ โอ้โห เดี๋ยวอย่างนี้หนักนะครับผม ถือว่าหนักเลยนะฮะ เป็นดินทรายครับ อ่ะสองตัก เทง่ายครับไม่ติดกระบะครับ วิ่งกันทั้งวัน รถเราอยู่นี่รถขุดอยู่สองคันครับถ้าได้รถดำสิบคันเพราะว่าแจ๋วเลยเนาะ ไม่ต้องเสียเวลารอกัน อ่ะ สามตัก มาดูว่าใส่กี่ตักกันครับถึงจะวิ่งออกไปได้ อ๋ออ๋ออ๋อ สี่ตัก โอ้โหสี่ตักนี่ล้นเลยครับ อือหือ ตักใหญ่ๆเลยครับ ถือว่าตักใหญ่ครับผม อืมครับ เป็นดินสมองครับผม ต้องพังตัวนี้ให้ได้ครับต้องเจาะตัวนี้ได้เลย ผนังตรงนี้ต้องเอาดึงออกไปให้ได้ครับตรงนี้ต้องดึงออกไป ถ้างั้นเราก็จะไม่สามารถที่จะดึงได้อีกเลยเนาะ กลัวแต่เรื่องฝนเนี่ยแหละครับเนาะถ้ามาอีกก็เกิดปัญหากับเราแน่นอน ตอนนี้ฝนยังไม่ตกเราก็จะรีบเร่งเอางานออกให้เยอะครับเนาะ ถ้าไม่ตกเนี่ยผมว่า สักอาทิตย์หนึ่งเนาะแต่ว่าพยากรณ์อากาศว่าจะมาสิ้นเดือนนี่แหละครับ ถ้าไม่ตกในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเห็นเห็นเนื้องานเลยนะครับผมอาทิตย์หนึ่งนี่วิ่งสัก อาทิตย์หนึ่ง ขุดรถขุดสองคัน นะ รับรองครับออกได้เนื้องานแน่นอนเนาะออกได้เยอะแน่นอน โอ้โหวะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่เทครับเนาะเดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อน มาจะถึงเวลาพักผ่อนลักเที่ยงแล้วครับผม วันนี้เริ่มงานแต่เช้ากัน ถ้าเริ่มงานแต่เช้าช่วงเย็นถ้ามีโอกาสทำได้ก็จะให้ทำครับ ทำโอไปเลยครับผมเนาะ รถดำวิ่งไม่ไม่ รถดำไม่หยุดอยู่แล้วครับผมวิ่งตลอดอยู่แล้วรถดำอ่ะยังไงก็ต้องวิ่ง เพราะว่าช่วงโอกาสที่เอาออกได้ก็รีบเอาออก โอ้โหดินครับเนาะ ดินทราย อ่ะ ไป เปิดทางน้ำอีกรอบหนึ่งไป เปิดให้น้ำมันไหลลงไปด้านนู้นครับเนาะ เจาะให้น้ำไหลไปข้างล่างครับเพื่อที่จะ เอาพญานาคกับดึงนะฮะ สูบออกครับให้น้ำตรงนี้แห้งครับผมเนาะ ตรงนี้ต้องแห้งครับไม่แห้งนี่ มันจะเป็นอย่างนี้เราต้องเอาแห้งออกเอาให้แห้งเลยครับผมเนาะน้ำต้องไหลลงไปให้หมดครับ เปิดทางน้ำไหลด้านล่างให้หมดครับ อากาศก็วันนี้แดดจัดเลยครับ แดดอย่างนี้ครับ มีแนวโน้มเลยครับเนาะแนวโน้มว่าฝนจะตกครับผม นี่ครับบรรยากาศแบบนี้ผมว่า มีโอกาสตกแน่นอนเย็นนี้ครับ โอ้ ตรงนี้ถ้ารถไถเราว่างเรามาทันก็จะเอามาพรุ่งนี้แหละครับมาเริ่มพรุ่งนี้เลย รถไถทำทางด้วยครับ ดันดินด้วยช่วยกันเนาะ ที่เทก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับตรงนี้เนาะถือว่าสะดวกใช้ได้ครับที่เทก็ถือว่า พอใช้ได้ครับพอ ที่จะมีโอกาสทำงานอยู่ครับเนาะเอ้า คันนี้ไม่ยอมขยันเหลือเกินไอ้หนุ่ม จะพักเที่ยงแล้วไม่ยอมพักครับ อ่ะเดี๋ยวตักตรงนี้ให้ขึ้นไปแล้วกันเนาะ ดินเยอะครับไม่ต้องห่วงครับเอาขึ้นไปหมดครับดินตรงบนเนี้ย ยังไงต้องเอาขึ้นไปให้หมด เป็นบ่อ ขนาด สี่หมื่นห้าพัน คิวของเราเนาะ ในโควต้าของเราครับ สี่หมื่นห้าพัน คิว แต่ผมยังมองว่าไม่ออกเลยว่า ทำแล้วจะยืนดึง slope ดึงคันได้หรือเปล่าเพราะมันเป็นดินทรายเงี้ยเนาะ มีสิทธิ์จมได้ตลอดเวลาครับ ปัญหาหน้างานนี่ ถือว่าสุดๆครับเนาะ ผมมองโดย ความคิดของผมนี่ถือว่าสุดยอดเลยครับงานนี้ งานหนัก งานที่ไม่มีใครอยากได้ ใครเห็นก็ต้องปฏิเสธครับเพราะว่าเป็นงานที่หินจริงๆ แต่เราก็ต้องสู้ครับเพราะว่า อ่ะ เจ้านายมาบอกให้ช่วยหน่อย เราต้องช่วยครับ ต้องช่วยกันครับเนาะเพราะว่าโอกาสหน้าท่านก็จะให้งานเราทำแน่นอน งานไม่มีจะวันหมดนะครับผมงานขุด งานขุดงานลอก งานแบบนี้ มีตลอดอยู่แล้วครับผม โอ้คันนี้ครับ โอ้ถ้าได้เป็นรถไถมาทำทางวิ่งสบายเลยครับ มาดูเขาว่าใส่กี่ตักกัน บรรยากาศฝนก็จะมาครับเนาะ ไม่น่าไว้ใจเลยครับ ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนาะให้กำลังใจ โอ้โอ้โอ้ กล้องไอ้เจาะลึกลงไปเนี่ยมันเป็นดินเหนียวไหม
มันไม่เจอเลยครับ แต่ว่าเจอเจอชั้นทรายที่ว่าแน่นๆอยู่
เขาต้องเจาะให้ลึกกว่านี้หน่อยนึง เพราะว่าเขาเขาเขาต้องให้ได้ระดับมันไม่ได้ระดับนะ ถ้าไม่ได้ระดับนี่คือเราไม่มีสิทธิ์ลงไปเลยนะ
เอาเอาลงให้ได้ระดับนั้นเลย
เออเขาให้มันลึกในระดับแล้วถ้าไม่ได้ระดับนี้ก็คือ เราหมดสิทธิ์ที่จะมีทางเพราะเราปูทางใช่ไหมต้องเจาะให้ลึกเลยเพื่อ เพื่อเหลือเพื่อขาดมันบ่เขาต้องเอาทรายขัวมากบลงเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้ระดับมองนี้นะ เราสามารถที่ยืนบนนี้ได้เนาะ เราต้องเอาให้ลึกลึกกว่าระดับของช่างมันแต่ถ้าเมื่อไหร่เราทำไม่ถึงระดับนี้ งานไม่จบเด้อไปไปเลยเคลียร์ทางกินข้าวไปพักเที่ยงมา เดี๋ยวพรุ่งนี้รถไถมาแหละ ที่จริงถ้าได้ขุดสักสิบคันง่ายอยู่เนาะ ที่กลัวแต่ฝนจะมาก่อนหน้านี่ อย่างนี้ด้วยถ้าถ้าจะวิ่งก็คือพวกเราก็คือเย็นก็ช่างก็ทำโอไปเลยเด้อช่วยกันหน่อยแล้วก็ให้รถวิ่งไปเลย ไม่จะได้เสียโอกาสเขาเนาะ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ครับนี่ฮะอาจารย์ก้องครับสวัสดีครับ